ก่อนจะดูคลิปนี้นะคะเฮนรี่ขอถามคำถามหนึ่งกับเพื่อนๆเลยคือ ครั้งสุดท้ายที่เพื่อนๆแปรงฟันให้น้องแมวคือตอนไหนคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะเริ่มพากันนั่ง time machine ย้อนกลับไปแล้วค่ะ เพราะว่าเฮนรี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะลืมให้ความสำคัญในการดูแลช่องปากของน้องๆนะคะ แต่ถ้าใครนะคะบอกว่า ไม่นะฉันก็แปรงฟันให้น้องแมวเป็นประจำเฮนรี่ก็ขอบอกเลยนะคะว่าต้องปรบมือให้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลช่องปากน้องแมวเป็นประจำเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ แมวหาย อายุนู่น ปัญหาที่พบได้บ่อยๆเลยเนี่ยคือ dental plaque นะคะ หรือเจ้าพวกนี้เนี่ยจะเรียกว่าคราบจุลินทรีย์ ซึ่งเจ้าคราบพวกนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นสีขาวออกเหลือง เป็นคราบที่มาเกาะตามฟันนะคะ ซึ่งพอเจ้าพวกนี้เนี่ยเริ่มเกาะหนาแล้วก็นานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มันจะ up level ตัวเองให้กลายเป็นหินปูน หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า tartar ซึ่งเจ้า tartar เนี่ยค่ะจะไม่สามารถเอาออกหรือหลุดได้โดยการแปรงเพียงเท่านั้นแล้ว และพอมันนะคะ build ตัวเองให้หนาขึ้นอยู่นานขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยค่ะผลสุดท้ายเราจะต้องพาน้องแมวไปขูดหินปูนค่ะ พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะตั้งคำถามว่า แล้วไอ้เจ้าหินปูนเนี่ยค่ะ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้หรอทำไมต้องเอาออกเฮนรี่มีคำตอบค่ะ จริงๆ แล้วเจ้าหินปูนเนี่ยค่ะ มันเนี่ยเป็นตัวดีเลยในการสะสมแบคทีเรีย แล้วพอแบคทีเรียเนี่ยค่ะ มันเกิดการสะสมในช่องปากเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่องปากของน้องเนี่ยจะอักเสบโดยเฉพาะเหงือกค่ะ สังเกตยังไงตอนแหวกขึ้นมาตามขอบเหงือกนะคะ ถ้าอักเสบเนี่ยมันจะแดงอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งถ้าเราปล่อยปัญหาพวกนี้ไว้นานๆนะคะ โรคปริทันหรือ periodontal disease จะถามหาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาการทานน้อยลงนะคะ เหงือกแดงหรือฟันโยก นี่เลยเป็นสาเหตุเลยนะคะ ว่าทำไมเวลามีคนมาถามเฮนรี่ว่าทำไมแมวเขาเนี่ยถึงกินน้อยลงเนี่ยเฮนรี่จะให้เช็คช่องปากเป็นอันดับแรกเลยว่าช่องปากเขาเนี่ยจะมีแผลไหมช่องปากน้องเนี่ยมีการอักเสบหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าปล่อยปัญหาพวกนี้นะคะ ไว้นานๆทุกอย่างก็จะบานปลายขึ้นโอเค พอแค่นี้ก่อนทุกคนน่าจะ get แล้วว่าการดูแลช่องปากน้องแมวเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะคะ อย่าให้ถึงขั้นที่เราต้องมานั่งทุกข์กับค่ารักษาเลยค่ะ เพราะใช่ค่ะ ถ้าน้องๆเนี่ยต้องขูดหินปูนเนี่ยเขาจะไม่อยู่นิ่งๆเหมือนคนเวลาขูดหินปูนแน่นอน และนั่นหมายความว่าเขาต้องดมยาสลบค่ะ จริงๆ ตามประสบการณ์ของเฮนรี่เนี่ยเฮนรี่เห็นค่าขูดหินปูนตั้งแต่ 3,000 บวกๆนะ แล้วก็ไหนจะค่าตรวจเลือดเพื่อความปลอดภัยของน้องๆอีกนะคะ ไปเราไปไกลแล้วนะคะ กลับมาพูดถึงการแปรงฟันน้องแมวกันเลยดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเฮนรี่แนะนำนะคะ ให้พ่อแม่แมวทั้งหลายเนี่ยแปรงฟันน้องเป็นประจำทุกวันได้เลยยิ่งดีนะคะ โดยเฉพาะน้องแมวบ้านไหนเนี่ยที่กินอาหารเปียกค่อนข้างบ่อยเนี่ยแนะนำให้ความสำคัญในการแปรงฟันของน้องๆเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าแมวตัวไหนที่กินอาหารเปียกบ่อยๆเนี่ยค่ะ พวกคราบจุลินทรีย์เนี่ยก็จะเกาะตัวง่ายขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนยาสีฟันนะคะ แนะนำให้ใช้สำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะถ้าใช้ของคนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับน้องได้นะคะ คราวนี้นะคะมาดูอุปกรณ์การแปรงฟันของน้องๆกันดีกว่า อันนี้จะเป็นของที่บ้านเฮนรี่ใช้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายรูปแบบมากแล้วก็จะมีแบบแปรงเนาะที่เราเห็นกันเยอะที่สุดคือเป็นแบบแปรงเลย แต่ว่าบ้านนี้ไม่ได้ใช้แบบแปรงนะคะ จะใช้แบบนี้ค่ะ แต่เฮนรี่นะคะ แนะนำให้เลือกใช้อะไรที่เหมาะกับน้องแมวแต่ละตัวไปเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะแมวเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวที่จะปล่อยให้แปรงฟันได้ง่าย ๆนะคะ ก่อนเริ่มแปรงแล้วก็หลังแปรงเนี่ยค่ะ แนะนำให้งดน้ำแล้วก็อาหารนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ปล่อยให้ตัวยาสีฟันเนี่ยไปสลายพวกคราบจุลินทรีย์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เดี๋ยวเฮนรี่นะคะจะพามาแปรงฟันปั๊มปูปี้คนจีของแม่ก่อนคนแรกเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นน้องแมวในบ้านนะคะ ที่ให้แปรงฟันได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ส่วนตัวแปรงที่จะใช้กับบัมเบิลนะคะ ปกติจะใช้เป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะ สอดนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ยาสีฟันของ Virbac นะคะ ตัวนี้จะเป็นรสไก่นะคะ จริงๆแล้วมีหลายรสมากใช้ได้สำหรับทั้งน้องหมาน้องแมวเลยค่ะ ส่วนท่าการแปรงฟันที่เฮนรี่อยากจะนำเสนอคือท่านี้ค่ะ ดรยูกินะคะ สัตวแพทย์ชาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนแนะนำท่านี้ แล้วก็ท่านั้นเนี่ยเป็นการแปรงฟันจากด้านหลังน้องๆนะคะ จริงๆ ถ้าบ้านไหนสามารถใช้แปรงแบบนี้ได้เนี่ย แนะนำให้ค่อยๆ สอดตัวแปรงเข้าไปนะคะ เวลาแปรงเนี่ยให้หมุนแปรงวนๆๆๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทำข้างละ 30 วิเลย ขอโน้ตตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดน้องแมวเราให้ความร่วมมือมากๆเนี่ยอยากให้ไปเน้นตรงฟันกรามด้านบนด้วย เพราะจุดนี้จะเป็นจุดที่สกปรกง่ายกว่าที่อื่นนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าบ้านไหนเนี่ยเริ่มแปรงยากขึ้นมานิดนึงเนี่ยเฮนรี่จะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรใช้แบบเจลแบบนี้นะคะ ของบ้านเฮนรี่เนี่ยเฮนรี่จะใช้ของ Tropiclean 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 นะคะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีสำหรับน้องหมาด้วย แล้วก็น้องแมวโดยเฉพาะเลยเลือกกันให้ถูกนะคะ เวลาป้ายตัวเจลเนี่ยค่ะ ก็ต้องป้ายฟันเคี้ยวด้านหน้านะคะ ฟันกรามด้านในซ้ายขวาด้านละ 2 จุด ก็จะเป็น 4 จุดถูกปะการทำงานของเจลเนี่ยก็จะ feel ประมาณว่าตัวน้ำลายนะคะ จะช่วยกลั้วให้เจลเนี่ยเข้าไปทั่วช่องปากค่ะ ปริมาณเจลเนี่ยไม่ต้องเยอะมากนะคะ แนะนำให้ทำทุกวันเลยเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ถ้าทำนานๆทีจะไม่ช่วยนะคะ อย่างน้อยก็ต้อง 30 วันขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างของน้องแมวที่ให้อุ้มอย่างยากเลยนะคะ มาดูกันว่าเราควรจะแปรงแบบไหนนะคะ อันนี้เชลบี้เกรงหรือเปล่าคะ ถ้าอุ้มยากๆหรือว่ากลัวขนมากๆเนี่ยค่ะเฮนรี่จะแนะนำให้ใช้แบบสเปรย์นะคะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันสเปรย์ฉีดปากที่เฮนรี่ใช้นะคะจะเป็นของไมโครซินนะคะคือตัวนี้ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกลิ่นปากเหงือกอักเสบแผลในช่องปากนะคะคือจะมาให้ฟังว่าตอนเชลบี้มาถึงไทยเนี่ยคือกลิ่นปากแรงมากชนิดที่ว่าห้ามร้องใส่หน้าเด็ดขาดนะคะใช้ประมาณ2อาทิตย์กว่าก็แบบเฮ้ยมันก็ดีนะแบบดีจนนางน่ะร้องใส่หน้ากี่ทีก็แบบร้องมาเลยนะคะเพราะว่ากลิ่นสาบนะคะในปากของน้องเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยถ้าใครนะคะสนใจมีเจ้าตัวสเปรย์ตัวนี้นะคะติดบ้านไว้ในเฮนรี่ก็แนะนำว่าให้ซื้อไซส์ใหญ่ไปเลยเฮนรี่ไม่น่าซื้อไซส์เล็กมาเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเทียบกับราคานะคะพลาดมากนี่ถ้าเป็นบัมเบิลนะคะจะให้ทำง่ายมากก็แค่ยกฉีด นี่ ง่ายมาก ดูดิ <laughs> ถ้าเป็นเชลบี้นะคนละเรื่องกระตุกเหมือนเจ้าเข้านะคะเพื่อนๆระหว่างนั้นนะคะทาสแมวอย่างเราเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีพวกน้ำยาดับกลิ่นปากนะคะที่เอาไปผสมพวกน้ำให้น้องดื่มอะไรเงี้ยเพื่อหวังที่จะให้น้องเนี่ยกลิ่นปากดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ถ้าถามเฮนรี่นะคะตอนนี้เฮนรี่ก็ยังไม่มีแบรนด์หรือว่ายี่ห้อในใจเลยนะคะถ้าถามนะคะเฮนรี่ตอนนี้ใช้อะไรอยู่ก็จะใช้เป็นของแคทเจอร์นะคะซองตัวนี้ต่างกันยังไงอันแรกเลยนะคะนี่ใช้จนเหลือซองสุดท้ายละจะเป็นรูปแบบน้ำเอาไปผสมน้ำดื่มได้เลยถามว่าใช้มาจะหมดกล่องแล้วเนี่ยเห็นผลชัดไหมยังไม่ได้เห็นผลชัดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเฮนรี่จะชอบตรงที่กลิ่นเนี่ยมันหอมสดชื่นดีเพราะว่ามันจะมีพวกส่วนผสมของเก๊กฮวยส่วนผสมของธรรมชาติต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นมันก็เลยหอมสดชื่นดีนะคะมีแบบขวดด้วยแบบนี้ส่วนอีกอันนึงนะคะที่ก็เก๋กู๊ดดีตัวนี้มันจะเป็นผงอะค่ะเพื่อนๆเป็นรูปแบบของผงที่เอาไว้ผสมพวกอาหารกลิ่นมันจะหอม อธิบายไม่ถูกอะกลิ่นมันจะหอมหอมมากซึ่งถามว่าบ้านนี้ชอบใช้ไหมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่เพราะว่าพอเวลาเอาไปเทผสมอาหารเปียกอะไรแล้วเนี่ยแมวจะกินน้อยลงนึกภาพออกปะแต่ว่าถ้าบ้านใครเนี่ยการดูแลช่องปากเป็นอะไรที่ยากซะเหลือเกินเนี่ยอาจจะแนะนำให้ลองใช้เป็นแบบนี้ค่ะแก้ขัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะเทให้ดูนะคะว่าซองเป็นแบบไหนนะมันก็จะ feel สีชมพูสีชมพูแบ๊วๆหวานๆนิดนึงนะคะขนเต็มกล้องเลย สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์หรือว่ากดแชร์วิดีโอให้ด้วยนะคะเฮนรี่ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายเชลบี้บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย